สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เรามาดู เขาขุดหลุมยางนะคะอันนี้เป็นแมคโครนะคะ ที่เขามาขุดหลุมยางเนาะเป็นแมคโครเล็กนะคะ วิธีการขุดหลุมยางนะคะ ถ้า เขาขับแมคโครมานานแล้วเขาจะรู้นะคะว่าขุดหลุมยางเขาจะทำยังไงนะคะ แต่ถ้า ยังใหม่อยู่คนขับยังใหม่อยู่ก็สามารถบอกเขาได้นะคะว่าเราจะขุดแบบไหนนะคะ หลุมยาง และก่อนที่เราจะไปดูวิธีการขุดหลุมยางนะคะ เทคนิคง่ายๆที่ทำให้เราปลูกได้ง่ายก็ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขุดหลุมยางนะคะ ง่ายๆนะคะ ทุกคนก็บอกกับคนขับแมคโครได้เลยนะคะทำแบบนี้ค่ะ และหลังจากที่เราปักขมบแล้วนะคะ เราจะบอกให้เขาขุดว่าขุดลึกลงไปนะคะเดี๋ยว ขุดลึกลงไปก่อนแล้วก็ ขุดให้ลึกเพื่อว่าที่จะ ให้ ดินข้างล่างนะคะ ไม่แข็งนะคะ รากยางสามารถแทงได้นะคะ ขุดลึกลงไปแต่เราไม่ได้เอาดินออกนะคะ แล้วก็ ให้เขาเอาดินไว้ในหลุมเหมือนเดิม แต่ขุดลงไปลึกหน่อย แล้วก็เอาดินไว้หลุมเหมือนเดิมค่ะ เพื่อว่าเราไม่ต้องกบเยอะนะคะ เวลาคนปลูกไม่ต้องกบเยอะเนาะอันนี้วิธีการขุดให้แมคโครขุดก็ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดคนที่ เขาชำนาญแล้วเป็นแล้วก็บอกเขาว่าขุดหลุมยางแค่นี้เขาก็ทำได้แล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เราจะมาดูค่ะว่าเวลาที่เขาขุดหลุมยางเขาทำกันแบบนี้นะคะ ทุกคน จะสังเกตเห็นนะคะว่าเขาขุดแล้วเขาก็เอาดินไว้ในหลุมเหมือนเดิมนะคะ ไม่เอาดินออกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูใหม่นะคะ นี่ ขุดนะคะ ขุด อันแรกเขาก็เอาออก ครึ่งไอ้กีนะคะ แล้วก็ขุดอีกนะคะ เห็นไหมคะ ขุดอีก แล้วก็เอาดินไว้ในหลุมเหมือนเดิม แล้วก็ขุดอีกนะคะ แล้วก็เอาดินไว้ในหลุมเหมือนเดิมอีก บางคนนะคะ กลัวว่าจะสูงเกิน เขาก็จะเกลี่ยนิดหน่อยแบบนี้ แล้วก็ไปต้นต่อไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการขุดหลุมยางโดยใช้แมคโครนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอจากกันด้วยแค่นี้นะคะ ไปกันเลยจ้า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เอาร้อยอ่ะแต่เดี๋ยวเวลาไปอ่ะเอาปลานะ เอาแบบเรียนใช่ไหม ใช่จ้ะ ออกมาเลยนะ